สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเราสองคนครับในเจาะประเด็นข่าว เจ็ดHD นะครับวันนี้วันเสาร์ที่
ค่ะ
เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
เช่นเคยนะคะวันนี้อยู่กับคุณเกณฑ์สิทธิ์กันทจันทร์ดิฉันปิ่นปีนัทถากุลวีรนันท์ส่วนล่ามภาษามือวันนี้คุณวรรณรัตน์พวงมาลัยค่ะ
ถ้าเป็นวันเสาร์นี่เราเจอกันเวอร์ชั่นสั้นนะแล้วก็วันนี้เหมือนเราจะมาช้าไปอีกนิดนึงด้วยนะ
ใช่
เออ
ดูไฮไลท์มวยอ่า
ครับเอออ่าดังนั้นไม่รอช้านะครับลงไปดูข่าวกันเลยครับเขาบอกว่าข่าวนี้เนี่ยเหมือนกับหนังฆาตกรรมเลยเพราะว่าเป็นการฆ่าโหดที่เรียกว่าแทงบริเวณคอของผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมถึง
ค่ะ อุ๊ย
สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน
โอ้โหแล้วคดีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนในครอบครัวเขาบอกว่ามันมีความแปลกหลายอย่างมาก
อืม ใช่
ทรัพย์สินไม่ได้สูญหายไปไหนแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครด้วยนี่สิ
อืม แล้วมาแค้นอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับนะเมื่อค่ำวานนี้ครับทางตำรวจสภ.คลองหลวงก็เข้าตรวจสอบบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งครับที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีเจอร่างของนางวรกนกอายุห้าสิบเจ็ดปีคือเขาเป็นปลัดอบต.คลองสามนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยในสภาพนุ่งกระโจมอกนะแล้วก็มีการถูกแทงคอด้วยของมีคมถึงสิบเอ็ดแผลอย่างที่บอกไปนะครับนะก็ จากการตรวจสอบไม่เจอร่องรอยการต่อสู้นะครับทรัพย์สินต่างๆยังอยู่ครบอย่างที่คุณบิวบอกไปน้องสาวผู้ตายเนี่ยคือก็อยู่บ้านติดกัน บอกว่าได้ยินเสียงร้องของพี่สาวดังขึ้นสองครั้งก็เลยรีบวิ่งไปดูก็เจอว่าพี่สาวเนี่ยนอนจมกองเลือดแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วครับยอมรับว่าพี่สาวเนี่ยคือปกติก็ทำงานนะแล้วก็ไม่มีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครทำงานอยู่ที่อบต.คลองสามในพื้นที่นี่แหละนะฮะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งรองปลัดเนี่ยมาตั้งแต่ปีสามเก้า
โอ
อ่ะล้องฟังเสียงกันดูครับ
นานละ ค่ะ
คือได้ยินเสียงกรี๊ด
ครับ
ครั้งแรกตกใจแล้วก็ครั้งที่สองกรี๊ดก็วิ่งมาเลย
อืม ครับตอนนั้นเรา
วิ่งเข้ามา
มาเจอเจอคนร้ายเจออะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
อืม
คือสภาพนอนอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้ทางด้านของนายกอบต.คลองสามยอมรับนะคะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีความทุ่มเทให้กับองค์กรมาตลอด ยี่สิบหก ปี
อืม
เตรียมที่จะมอบรางวัลสายสะพายก่อนเกษียณอายุให้นะแล้วก็ไม่คาดคิดด้วยว่าจะมาเสียชีวิตแบบนี้และขอให้ตำรวจนำตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ค่ะ
ทาง เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองนะครับ ได้ พยายามติดตามนะครับเอาคนร้ายมาลงโทษให้ได้นะครับเพราะว่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ ทำร้ายจิตใจ ของผู้บริสุทธิ์จริงๆปลัดนะครับ ไม่เคยที่จะมีศัตรูกับใครเลยครับ นะครับและทำงานด้วยความ เสียสละจริงๆเลยนะครับ และไม่เคยเกี่ยวข้องกับ การทุจริตหรืออะไรต่างๆทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเลยครับนะครับ ท่านเป็นคนดี ผมยืนยันนะครับเป็นคนดีท่านเป็นคนเสียสละทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างครับ
คดีมันก็ยังมีเงื่อนงำอยู่นะครับทางชุดสืบสวนเองก็จะเร่งเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใช้เทคนิคนะในด้านการสืบสวนสอบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับเพราะเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมแน่นอนตั้งไว้สามประเด็นยังไม่ทิ้งเรื่องไหนนะครับทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องในที่ทำงานแล้วก็รวมไปถึงคนร้ายที่อาจจะเข้าไปหวังจะชิงทรัพย์ด้วยนะครับนะก็ยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งครอบครัว ครอบครัวนี้เนี่ยนะคะ ไปดูพฤติกรรมของชายคนนี้ชื่อว่านายบอล
อืม
นายบอลเนี่ยก็อยู่บ้านหลังเดียวกันกับแม่ แม่ของนายบอลเนี่ยเป็นผู้พิการตาบอด
ครับ
มีปู่อีกคนนึงปู่เนี่ยชรามากละ
อืม
ปรากฏว่านายบอลเนี่ยตกเป็นทาสของยาเสพติดคุณผู้ชม แล้วก็เอาเบี้ยผู้พิการของแม่ แล้วก็เบี้ยยังชีพของคุณปู่
อ่า
ที่เป็นเบี้ยของคุณชรา
ครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่านายบอลเนี่ยเอาเงินไปนะ
อืม
แล้วก็เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ แบ่งยาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ ขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ด้วย
<laughs> เออ
เออนะคะ ไปดูปฏิบัติการการจับกุมตัวของนายบอลค่ะ นี่เลยนะคะนี่เป็นปฏิบัติการการบุกจับตัวในบอลถึงที่บ้านเลย ก็เป็นปฏิบัติการที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรี บุกไปรวบตัวนายณัฐวุฒิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ฉายาก็คือบอลบ้านหนองจิก กระโดดหนีไปหลังบ้าน ทันทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เข้าไปก่อนที่จะควบคุมตัวได้ ตรวจค้นภายในบ้าน ไปเจออุปกรณ์การเสพมีอะไรบ้าง มีดังนี้คุณผู้ชม
ครับ
มีเฮโรอีนนะสามถุง มีซองพลาสติกใสสำหรับแบ่งขายจำนวนมากเลย แล้วก็ไปเจอเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะคะ ก็ยึดเอาไว้ตรวจสอบ รับสารภาพเลยบอกว่าผมเนี่ยไม่มีอาชีพหลักแหล่ง
อืม
เพราะว่าเพิ่งจะออกจากคุกมาในคดียาเสพติด ก็นำเงินนะที่เป็นเบี้ยผู้สูงอายุเนาะของปู่ แล้วก็เบี้ยคนพิการของแม่ที่บอกว่าแม่เนี่ยตาบอดเนี่ยนะคะ ไปซื้อเฮโรอีนมาจากนายเนะในราคา สองหมื่น บาท เอามาเสพแล้วก็เอามาแบ่งขายให้กับคนในพื้นที่ ราคาเนี่ยตกกรัมละ หนึ่งพัน บาท ก่อนที่จะคุมตัวไปสอบสวนขยายผลหาตัวผู้ร่วมขบวนการ
อืมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่บอกว่าอุ้ยยาเสพติดนี่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับนี่ซื้อมาเสพเองไม่พอมีการไปลงทุน
ค่ะ แบ่งขาย
แบ่งขายด้วยอ่ะเอออ่ะอีกเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่มหาสารคามเข้าควบคุมตัวนายคันชิตครับก็ยังอยู่ในการเมายานะหลังจากทุบตีทำร้ายแม่อายุห้าสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็ไปซ่อนตัวในบ้านของเพื่อนนะเป็นเพื่อนบ้านครับ ตรวจปัสสาวะเจอสารเสพติดในร่างกายยอมรับเสพยาบ้ามานะแต่ว่าปฏิเสธว่าไม่ได้ทุบตีแม่ครับเพียงแต่ผลักแล้วแม่ก็ล้ม หัวไปชนกับพัดลมครับอ่าแล้วก็ทะเลาะกับแม่หลังจากไปขอเงินแม่ไปซื้อยาบ้าแล้วก็แม่ไม่ให้ครับนะแล้วก็ระหว่างที่ตำรวจจะคุมตัวเนี่ยแม่ก็เดินมาร้องขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่ต้องส่งลูกชายไปบำบัดได้ไหมนะครับเป็นห่วงไม่อยากให้ลูกไปอยู่ลำบากโอ้โหเป็นแบบนี้ไปซะอีกนะครั่บนะอ่าลองดูครับ
เอ้า แม อ๋อ
ยายก็บ่อยากให้ไปดอกยายก็บ่มีหมู่ จริงๆยายบ่อยากให้เอาไปดอกยายก็ได้อยู่ยายก็นั่นอยู่ยายก็ตนอยู่ยายก็บ่ให้เอาไปดอกยายก็ขอร้องให้เป็นหมู่ยายซะ
มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อนั้น
เมื่อบัดให้มันมีอีกเที่ยสองยายจังสิให้หัวหน้าเอาไปเลย เดี๋ยวนี้ยายขอร้องอีหลียายบ่มีหมู่
แม
โอ่
แต่ว่าถ้าไม่ให้ในบอลไปบำบัดเนี่ยจะอยู่กันยังไงล่ะเนาะแม่เนาะ
้ กับ แล้วดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยทางทางทางแม่เนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บอะไรหนักกว่านี้นะ
มากกว่าเดิมครั้งนี้คือบอกว่าผลักไปโดนพัดลมแต่ครั้งหน้าไม่รู้จะยังไงเพราะความเดือดร้อนไม่ได้แค่กับครอบครัวนี้แต่เดือดร้อนไปถึงเพื่อนบ้านแล้ว
เออ อืม ครับ อืม ฮะ
ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเขาบอกว่าเขาเอือมระอามากเลยเวลาที่ในบอลเมาเนี่ยนะก็จะทะเลาะแล้วก็จะทุบแม่ตัวเองบ่อยครั้ง
อืม
จนชาวบ้านเขาหวาดกลัวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คุมตัวไปส่งที่ศูนย์คัดกรองเพื่อบำบัดรักษาอาการป่วยต่อไปเอาจริงๆนะคือดูข่าวนี้แล้วเนี่ย ในบอลก็ดูเหมือนเป็นคนเดียวอะที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกำลังวังชาอายุยังน้อยควรที่จะเป็นคนที่
ครับ
หาเลี้ยงดูแลครอบครัวเนาะแต่เนี้ยคือคนที่มาทำลายครอบครัวเสียเอง
อ่า ครับ
อืม
นะแล้วก็นี่ฮะเราให้เห็นกันนะในเคสที่มันเกิดขึ้นนะหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับนะคุณผู้ชมไปดูอีกเคสหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราฟังในมุมของผู้เสียหายที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลเขาบอกไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะมาช่วยยกคนไข้เขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเวรเปล
อ่า
ทีนี้เนี่ยก็เลยทำให้ไรเดอร์ที่จะมารับตัวผู้ป่วยเนี่ยครับฉุนนะแล้วก็มีการชี้หน้าด่ากันเลยไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนครับ
ผมช่วยอยู่แล้วผมบอกช่วยคือช่วย
พี่ช่วยช่วยเหมือนกันแล้วคุณจะมีสิทธิ์มาพูดคุยเหมือนกันได้ยังไง
เอาทำไมอ่ะทำไมทำไมอ่ะทำไมมันมันมีมันมีอะไรมากหรือเปล่า
นี่หนูไปช่วย
เออ
ก็มาด่าไม่ฟรีเหมือนกันแล้วทำไมมาด่าหนูแบบนี้
ทำไมอ่ะ ตั้งแต่วันนั้นแล้วรู้ว่าวันที่ผมมาคนเพื่อนพี่ยังด่าเลยบอกให้ด่า
พี่พี่ใจเย็น ใจเย็น
นี่นะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดค่ำวันหนึ่งนะฮะช่วงหลายวันก่อนที่ผ่านมาแต่ว่ามันเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์คุณผู้ชมนะทีมข่าวสอบถามไปยังผู้ช่วยพยาบาลคนในคลิปวิดีโอเนี่ยเธอเล่าเหตุการณ์มานั้นว่าไรเดอร์ซึ่งสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะก็รูปร่างตามคลิปเลยเข้ามาในห้องฉุกเฉินเพื่อจะรับผู้ป่วยรายหนึ่งแต่ไรเดอร์เนี่ยมาถึงก็พูดจาเสียงดังกล่าวหาว่าเธอกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ช่วยกันยกคนเจ็บเลยแรงน้ำใจอะไรแบบนี้นะเธอก็เลยอธิบายนะบอกว่าโรงพยาบาลไม่ได้มีนโยบายส่งคนเจ็บกลับบ้านแบบนี้คุณพูดแบบนี้ไม่ได้อ่า
อ่า
เลยเป็นชนวนเหตุทำให้ไรเดอร์เนี่ยไม่พอใจตอนแรกก็ยืนคุยกันดีๆนะครับแต่ว่าเริ่มเสียงดังขึ้นแล้วก็เดินปรี่มาหาเธอครับแล้วก็ชี้หน้าด่าทอตามคลิปบอกว่าข้องใจเหรอทำงานที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาหาทุกวันเลยไรเดอร์มีขู่แบบนี้ด้วย
อุ้ยน่ากลัว
เออ
อืม
ผู้ช่วยพยาบาลก็เลยรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยตัดสินใจเข้าแจ้งความไว้นะครับที่สน.ราชบูรณะแล้วเรียบร้อยซึ่งอันนี้ก็คงต้องรอทางไรเดอร์เนี่ยออกมาชี้แจงนะครับนะแต่ว่าก็จริงๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้เนาะ
ใจเย็นๆเข้าใจเนาะว่าไปโรงพยาบาลคนนึงก็อยากจะไปเนาะดูแลญาติที่ป่วยอยู่อะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนักเออเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชมวันหยุดแบบนี้มาจับตาดูการปรากฏตัวของคนนี้ดีกว่า
นี่นะฮะ อืม ครับ ฮะ อืม
นายทักษิณก็ หายไปจากหน้าสื่อก็สักพักใหญ่ๆเหมือนกันไหม
นานแล้วนะเออ
เนาะนานแล้วนะวันนี้ปรากฏตัวไปงานงานบุญนะคะงานบุญทอดกฐินทีนี้นักข่าวตาไวมาก
ครับ อืม
นักข่าวบอกว่าเอ๊ะ เหลือบไปเห็นเอ้ามากับคนนี้ด้วยเหรอ หรือว่าคนนี้เขาจะย้ายฝั่งแล้วเขาจะเปลี่ยนขั้วแล้วหรือยังไงอะ
อ๋อ อ่ะหรือบังเอิญมาเจอกันเฉยๆเพราะว่าเผื่อเจ้าภาพเขาเชิญไงเขาก็เชิญได้หมดถูกไหมล่ะแต่ว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยพอจะทราบว่าท่านมาเนี่ยก็โอ้โหมารอต้อนรับ
ค่ะ เพียบเลยคนมาเพียบใช่เดี๋ยวให้ดูว่าว่าท่านนั่งร่วมกับใครบ้างเออนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยไปดูนาทีที่อดีตนายกร่วมงานบุญทอดกฐินนะคะของนายพลภูมิเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีท่องเที่ยวที่วัดแถวๆย่านรามอินทราวันนี้เนี่ยอดีตนายกถ้าดูหน้าตาแล้วดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะดูสดใสสวมชุดขาวรับบุญเต็มที่ประชาชนก็มาห้อมล้อมขอถ่ายรูปจำนวนมากอยากรู้แล้วว่าถ้าสังเกตดีๆ
นั่นนู่นนี่นะเออนี่ฮะ ครับ <laughs> อืม อืม
ท่านมากับใครมีใครมาร่วมงานด้วย
ครับ อืม
อ่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาถึงปุ๊บอ้าวมานั่ง
นี่หรอ อ่ะยิ้มแย้มไม่ได้นั่งใกล้กันนะ
เออ
เออแต่ก็มางานเดียวกัน
อ่าอ่าอ่าแล้วยังไงแล้วยังไงมันเหมือนกับว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะ เป็นภาพที่หลายคนคิดว่าเอ้ยมันไม่มันไม่น่าจะเห็นกันได้ง่ายๆใช่ไหมครับเพราะว่ามานั่งข้างคุณโอ๊คเลยนะครับนักข่าวก็ไปสอบถามทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยบอกว่ามาตามคำเชิญเจ้าของงานไม่ได้ตามท่านอดีตนายกมาซะหน่อยสื่ออย่าคิดไปเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังเห็นว่ามีท่านพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะมาด้วยนะบอกว่าก็คือไม่แน่ใจมีเยื่อใยอะไรยังไงหรือเปล่าใช่ไหมฮะก็เรื่องของการเมืองเนี่ยในบ้านเราหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้หลังจบงานสื่อรุมสัมภาษณ์เพราะว่าไม่เจอหน้าท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยนานใช่ไหมครับก็เลยได้พูดทั้งประเด็นต่างๆที่อยู่ในหน้าสื่อตอนนี้ทั้งการไปอยู่ชั้นสิบสี่นะ
โอ้ย
ตัวแทนหกพรรคร่วมไปที่บ้านจันทร์สองล่านะครับแล้วก็เรื่องที่คุณธีรยุทธ์เนี่ยยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยครับฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
อ่า ค่ะ
ชั้นสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
หมายถึงว่าคน
ไม่มีอะไรหรอก
มันกลายเป็นการโดนสอบ
ไม่ ไม่มีอะไรเลยจริงๆคือมัน เรื่องมันก็ มันก็จะหาเรื่องกันก็หาเรื่องไปเรื่อยๆแล้วกันไม่เป็นไรหรอกคนจะหาเรื่องผมก็ไม่รู้จะพูดไงก็จบ
อย่างอย่างอย่างท่านเสรีก็ออกมาแบบว่าจะเป็นพยานอะไรอย่างนี้เลย
โอ้เอาเถอะอยากทำอะไรทำเถิด นี่ เย็นไม่โยมแก่แล้ว
อืมไม่มีอะไรเลยจืริงๆไม่มีอะไรเลย
อ ม นะแล้วท่านก็ยังพูดถึงอีกประเด็นด้วยนะที่บอกว่าตัวแทนหกพรรคร่วมนะที่ เอ่อเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องล่ากันใช่ไหมท่านก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้มีการไปวางแผนอะไรชวนกันไปกินมาม่า
เข้าบ้านจันทร์สองล่าใช่ไหมเออ ฮะ
มาม่าอร่อย นะโอ้โห
แค่ไปกินมาม่ากันเฉยๆ
ต้องลงทุนนั่งรถตู้กันเข้าไปขนาดนั้นเพื่อจะเข้าไปกินมาม่าด้วยกันเนี่ยนะฮะ
แล้วแล้วก็บอกว่าไม่มีการครอบงงครอบงำอะไรกันใดๆ
ใช่นะแล้วก็เนี่ยอ่ะใครจะทำอะไรทำเถิดนะเสียงสูงด้วยนะ
อ่า อ่า เอ
นะแล้วก็บอกว่าคนจะหาเรื่องเนี่ยอืมก็ไม่รู้ว่าผมไม่มีอะไรพูดแล้วอ่ะ
อ สื่ออย่าคิดไปเองเออนะคะทีนี้เนี่ยมาดูคิวคิวในวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีนี้เนี่ยอดีตนายกทักษิณนะคะก็มีคิวที่จะไปขึ้นเวทีปราศัยไปช่วยคุณสราวุธเพชรพนมพรผู้สมัครนายกอบจอุดรธานีหาเสียงก็แว่วมาอีกว่าจะไปเจอประชาชนในหลายพื้นที่พ่อค้านักธุรกิจผู้นำท้องถิ่นนะคะซึ่งการขึ้นเวทีในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเคาะสนิมในรอบสิบแปดปีนะ
เด้อนะฮะ อืม
ไปถามท่านนายกว่าดีกว่าเนาะท่านนายกว่ายังไงนะคะท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับบอกว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าพ่อจะไปช่วยหาเสียงแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะแต่มีความมั่นใจว่าพ่อไปช่วยหาเสียงมันไม่ได้ผิดอะไรนี่
อืมอืม
เออก็เป็นการลงพื้นที่ไปช่วยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าพ่อเนี่ยพูดเสมอว่าอยากจะไปเจอประชาชนที่เคยเลือกท่านมาขอว่าอย่ามองว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องไปทุกเวทีตอนนี้ก็อายุก็เจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องจับตาไงสนามของทางอีสานเนี่ยต้องเดือดแน่เลยอะระอุแน่ๆนะคะเพราะว่าจะเป็นการวัดพลังกันสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะว่าฝั่งทางพรรคประชาชนเนี่ยคุณพิธาอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเตรียมบินกลับจากอเมริกามุ่งหน้าที่จังหวัดอุดรธานีช่วยพรรคประชาชนหาเสียงนายกอบจโค้งสุดท้ายก็คือวันที่
อืม ครับ ฮะ
สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะแม้ว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยจะบอกว่าเออเป็นคู่แข่งทางการเมืองเพื่อความสวยงามตามระบอบประชาธิปไตยเออ นี่ก็คือเรื่องเดือดๆของวงการการเมืองเออนะคะ
นี่นะฮะเออ เออนะท่านนายกอาจจะมองว่าไม่เป็นไรนะคุณพ่อไปช่วยใครหาเสียงก็แล้วแต่ท่านนะแต่ว่าบางคนก็มองว่าเป็นการวัดพลังเสื้อแดงหรือเปล่าเป็นการกวักมือเรียกคนเสื้อแดงให้กลับบ้านหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ เรียกคะแนนนะคะมาเพิ่มอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะทีนี้เราต้องพักกันแล้วคุณผู้ชมพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาติดตามงงอ่ะ
อ่ะ ครับ อืม
โดนจับสึกไปแล้วทำไมกลับมาได้อีกนี่คือพระปลอมนะ
ครับ
แล้วก็แกล้งพิการด้วยมาเดินเรี่ยไรเงินคราวนี้มาโผล่แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์เลยจ้า
อืม โอ้โหกลางเมือง
กลางเมืองเลยแอบสังเกตในบาทด้วยเงินเต็มบาทเลยจ้ะ
โอ้โห
อ่าสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
เราอาจไม่ใช่ฮีโร่สำหรับคนทุกคน แต่เราเป็นฮีโร่การเงินสำหรับใครบางคนเสมอ ธนาคารออมสิน present Money Coach on Stage ครั้งที่ เก้า เราทุกคนคือ Money Hero ทอล์กโชว์ด้านการเงินที่จะปลุกพลังในตัวคุณให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง โค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ นัดรวมพลเหล่าฮีโร่วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดจำหน่ายบัตรศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง
เตรียมพบกับการ์ตูนดังสุดสัปดาห์ ภารกิจการสร้างครอบครัวสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อาเนียก้าวเข้าสู่โรงเรียนอย่างเป็นทางการ แต่การผูกมิตรกับเป้าหมาย มันไม่ง่ายอย่างที่คิด ภารกิจก็ต้องทำ ความลับก็ต้องเก็บเอาไว้ เฮ้อ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว เอาใจช่วยอาเนียได้ใน Spy X Family ทุกวันเสาร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด HD ที่นี่ที่เดียว
มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน คิว อาร์ Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้น ระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับ รับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับ แต่ผมมี trick สาม ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ หนึ่ง เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับ ข้อที่ สอง เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และข้อที่ สาม ถ้าท่านมีภาพ คลิปวิดีโอ กล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับ ส่งเข้ามาที่ inbox ของเราได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ เดือดร้อนไร้ที่พึ่ง นึกถึงถกไม่เถียง
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ เทโร Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง เจ็ด สอบถามรายละเอียด โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก หก
เราทำท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ใช้ชื่อว่าหอมป่าจากค่ะ เรานำสิ่งสำคัญของต้นจากมาทำเช่น ความพิเศษของเกสรหลังใบจากที่เรียกว่านมจากนะคะ แล้วก็ดอกจากซึ่งมีกลิ่นหอม มันก็จะมีสรรพคุณทางสมุนไพร แก้ร้อนใน แก้ไอระคายคอ แก้ภูมิแพ้แล้วก็ปรับสมดุล เป็นชานะคะเรียกชาแต่เป็นสมุนไพรนะคะ ไม่มีคาเฟอีนใดทั้งสิ้นสำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากลองชิมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ค่ะ ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือนะคะ
หลายคนเคยมีความฝันอยากเล่นดนตรีได้ พ่อแม่หลายคนอยากมอบความสุขของการเล่นดนตรีให้กับลูกหลาน เพราะการเล่นดนตรีส่งผลดีต่อสมอง ร่างกาย อารมณ์ และที่สำคัญจะเป็นทักษะพิเศษที่ติดตัวไปตลอดชีวิต วันนี้โอกาสมาถึงแล้วครับ กับ Tero Music Course คอร์สเรียนเปียโนออนไลน์ที่แก้ข้อจำกัดทุกสิ่ง
กลับมาช่วงนี้นะครับมาดูนะความเคลื่อนไหวของทางทนายตั้มกับภรรยาหลังจากที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณผู้ชมนะก็เบื้องต้นเนี่ยก็ยังมีอาการเครียดอยู่นะแต่ว่าพอจะทานอาหารแล้วก็นอนหลับได้บ้างครับทางรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยหลังจากที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดและภรรยานะถูกนำตัวเข้าสู่เรือนจำครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มีแพทย์นะแล้วก็นักจิตวิทยาคอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำทางเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตนะแต่ว่าการกินอยู่เป็นยังไงบ้างล่ะ
นี่ไปดูอาหารมื้อเที่ยงดีกว่านะคะอาหารมื้อเที่ยงของทนายตั้มก่อนในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครวันนี้จะเป็นข้าวต้มเออเป็นข้าวต้มนะขณะที่ฝั่งของภรรยามื้อกลางวันที่ทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยมีข้าวสวยมีแกงเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูแล้วมีของหวานเป็นลอดช่องน้ำกะทิ
อืมอืมอืม อืม อืม
เออนะคะขณะที่ทางด้านคดีเนี่ยก็มีผู้คนออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีหลวงปู่พลชัยวัดป่าหวายวิสัชนาญาณอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อนะว่าทนายตั้มจะเตรียมหนีออกนอกประเทศ
อืม ครับ อ่า
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าวัดอะอยู่ใกล้ประเทศกัมพูชาไม่ได้คิดว่าจะหนีไปไหนเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าแล้วก็ที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยรับโทรศัพท์ทนายตั้มเองโดยเจ้าตัวเนี่ยโทรมาหาเมื่อสัปดาห์ก่อนบอกว่าจะมาหาจะมาปฏิบัติธรรมสักหน่อยแล้วก็บอกว่าตอนนี้วุ่นวายมากครับหลวงปู่
อืม ครับ อืม
หลวงปู่ก็เลยตอบไปว่าดีแล้วมาสิมาสงบสติอารมณ์บ้างนะคะ
อ๋อ
เออ
ตอนที่แกลงจากรถมาก็ใส่ชุดขาวกันไงใช่ไหม
แกรับสายเอง ใช่คนก็บอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมไงเออแล้วก็ผ้าห่มผ้าห่มอะไรที่อยู่หลังรถก็ไม่ใช่ผ้าห่มผืนใหญ่
อ่า อ๋อ ครับ
เป็นผืนแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่ถ้าจำได้นะคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตตอนนั้นเป็นอดีตรองผบตรเนี่ยก็ไปที่วัดนี้ด้วยนะ
อืม ฮะ ครับ แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะว่าทางทนายตั้มเนี่ยก็ชอบไปที่วัดนี้บ่อยๆปีหนึ่งก็ไปหลายรอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่
อ่ะอีกด้านหนึ่งครับท่านผู้กำกับการสน.บางซื่อก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราครับยอมรับว่ารู้สึกเครียดแล้วก็อึดอัดใจหลังจากถูกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะยืนยันตนเองไม่มีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกันเพียงแต่รู้จักกับทางครอบครัวทางทนายเนี่ยมาห้าปี
จริงๆแล้วผมอะบอกกับทางพนักงานสอบสวนมาตั้งหลายครั้งแล้วนะครับว่าพร้อมนะ
แต่ตั้งแต่ยังเป็นทนายประชาชนนะครับ ก่อนเกิดเรื่องทนายตั้มก็ประสานนะว่าจะมีคนมาแจ้งความส่วนตัวมองว่าประชาชนเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นเรื่อง
พร้อมที่จะมาให้ข้อมูลก็รอตำรวจเรียกอยู่นะครับตำรวจก็ยังไม่เรียกสักที
การให้สัมภาษณ์
ปกติ และคดีที่มาแจ้งอีกฝ่ายก็ไม่มีตัวตนเพราะว่าโดนสแกมเมอร์หลอกยอมรับก็ยังสงสัยอยู่แต่เห็นว่าไม่มีปัญหาอะไร
แต่ทนายตั้มยังคงยืนยันคำเดิมเลยค่ะว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ย
ก็เลยแนะนำให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ครับแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่า
ค่ะ
แล้วก็เส้นทางการเงินสามสิบเก้าล้านบาทเนี่ยเป็นเพราะว่าที่อ้อยเนี่ย
อีกฝ่ายเนี่ยจะเอาใบแจ้งความไปทำอะไรครับ
อืมค่ะ
ไปคุยกับ
ไปดูเรื่องของพระปลอมที่เกริ่นเอาไว้คุณผู้ชมคะมาเดินเรี่ยไรเงินแล้วก็แกล้งพิการด้วยนะคะล่าสุดมาโผล่แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็ไปเจอในบาทเห็นว่าเงินเนี่ยเต็มบาทเลยเนี่ยนะคะมีคลิปล่าสุดที่ออกมาเมื่อเช้านี่เองตอนเจ็ดโมงเช้าคนที่เขาใช้
อืม ครับ
ติ๊กต็อก คนหนึ่งเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปพระปลอม รูปนี้เอาไว้ได้
อ่า
ก็เดินออกมาเดินเรี่ยไรเงินอีกแล้วแกล้งเป็นคนพิการถือไม้เท้าสองข้างพยุงตัวเองเหมือนเคยเลยระบุข้อความบอกว่าไหนบอกว่าถูกจับไปแล้วไงแล้วทำไมเงินเต็มบาทเลยอ่ะพิกัดนะแถวแถวถนนราชดำริตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะวอนผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการด้วยเพราะจากที่ดูในคลิปยังมีประชาชนนำเงินมาใส่บาตรอยู่เลย
ครับ อืม อืม เนี่ยตอนที่เขาถ่ายก็ยังมีคนไปเอาเงินไปหยอดบาทท่านอยู่เลยนะฮะก็อีกคลิปนึงเนี่ยเห็นบอกว่าไปเดินอยู่แถวแถว บี ที เอส บางหว่าอ้าวลงรถเมล์ปุ๊บก็เจอเลยนะครับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ไหนบอกอ้าวจับไปแล้วไงนะสำนักพุทธต้องเข้าตรวจสอบแล้วหรือไม่นะครับทีมข่าวเราสอบถามไปยังทางรองผู้อำนวยการสำนักพุทธนะครับบอกว่าได้รับรายงานมาแล้วอยู่หลายครั้งแล้วก็พระเนี่ยย้ายมาหลายวัดแล้วถูกจับสึกมานับไม่ถ้วนแต่ที่สุดน่ะก็ยังกลับไปครองผ้าเหลืองอยู่นะครับ
เอ้า
นะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบนะว่าตอนนี้บวชใหม่เนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็อยากจะให้ทางเจ้าคณะปกครองเนี่ยจัดการแต่หากเป็นพระปลอมไม่ได้บวชใหม่เนี่ยก็ถือว่ามีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหลายคนก็บอกโอ๊ยไม่เป็นไรเราทำบุญกับผ้าเหลืองแต่ว่านี่เราไปส่งเสริมมิจฉาชีพหรือเปล่า
และเป็นพระปลอมด้วยเออ
เออถ้าเป็นถ้าเป็นพระปลอมนะอืมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นะคะ ปิดท้ายวันนี้คุณผู้ชมอุ้ยดีใจดีใจกับน้องๆนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามคือน้องๆเนี่ยกลุ่มนี้เขาชนะการประกวดออกแบบโลโก้หมูเด้งเออ
ครับ อืม
แล้วคะแนนโหวตที่ได้ท่วมท้นเกินครึ่งด้วยนะคะจะน่ารักขนาดไหนโอ้ยน่ารักนะเหมือนด้วยเออนะคะแล้วประเด็นคือเขาไม่ใช่คณะแบบออกแบบหรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
นี่เหรอ โอ้ยเออฮะ เขาเรียกเภสัชอ่ะ
ไม่เขาเรียนเภสัชอ่ะเออแต่เขาชนะอ่ะเก่งอ่ะนะคะ
เออ ฮะ นี่ฮะ
ก็ชนะการประกวดนะคะนี่นี่นี่เนี่ยเป็นผลงานการออกแบบของนางสาวปิยภัสราแก้วตินแท่นน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามชนะไปด้วยคะแนนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ
อืม
คะแนนโหวตจากคนที่มาร่วมโหวตกว่า หนึ่งแสน คน
อืม
โอ้ย
นี่พร้อมกับโลโก้นี้เนาะที่เป็นผลงานของน้องเขานะครับนะแล้วเราก็จะลากันไปพร้อมกับความน่ารักของหมูเด้งนะ
ดีใจด้วยเออ ค่ะ ใช่แล้ว
เออแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ